ตอนที่ 58 การค้นพบของเจ้าเทา ทว่านางเฝิงถามด้วยความสนใจว่าเสี่ยวเว่ยเจ้าพูดจริงหรือไม่การมองคนรูปงามช่วยให้อายุยืนได้จริงหรือ นางหวงจึงรีบกล่าวขึ้นว่านางเป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่งจะไปรู้อันใดนางแค่ตั้งใจยั่วโทสะโมหานเท่านั้นเอง แต่หลินเว่ยเว่ยไม่ยอมข้าพูดเรื่องจริงไม่ได้ล้อเล่นนะเฟิงบัณฑิตน้อยของท่านเจริญตายิ่งนัก ดังนั้นจิตใจต้องเบิกบานอย่างแน่นอนแค่มองวันละหนึ่งเคอก็เพียงพอที่จะทำให้สุขกายสบายใจดวงตาสดใสและจิตใจผ่อนคลายได้แล้ว เธอเคยอ่านบทความหนึ่งบอกว่าเวลาที่เรามีความสุขร่างกายจะหลั่งสารโดพามีนขึ้นมาโดพามีนเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่มีผลโดยตรงต่อร่างกายสามารถลดการเกิดโรคพาร์กินสันได้ ดังนั้นการได้มองคนหล่อจึงสามารถทำให้อายุยืนได้เป็นสิ่งที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยัน นางหวงจึงต้องพูดกึ่งอบรมว่ากระนั้นเจ้าก็ไม่สามารถไปจ้องบุรุษเช่นนั้นได้บุรุษและสตรีต่างกันเด็กผู้หญิงต้องรู้จักสำรวมโชคดีที่ไม่มีคนนอกอยู่ด้วยเช่นนั้นชื่อเสียงของเจ้าจะไม่เอาแล้วใช่หรือไม่ ข้าเป็นแค่คนโง่คนหนึ่งจะไปมีชื่อเสียงอันใดเจ้าคะอีกอย่างข้าเองก็ไม่ได้ขอให้ผู้ใดมาเลี้ยง ดังนั้นจะแต่งกับผู้ใดสำหรับข้าไม่ต่างกันชีวิตคนเราสั้นเหมือนฤดูใบไม้ร่วงไม่กี่ฤดูแค่ใช้ชีวิตของตนให้มีความสุขก็พอแล้วเหตุใดต้องสนใจสายตาคนทั้งใต้หล้าด้วย ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็รู้สึกว่าการเกิดใหม่ในหมู่บ้านกลางหุบเขาเล็กๆแห่งนี้ก็ดีเหมือนกันมีมารดามีพี่สาวมีน้องชายมิใช่คนที่โดดเดี่ยวอีกต่อไปชาวบ้านในละแวกนี้ส่วนใหญ่ก็ซื่อสัตย์และจิตใจดีรู้จักสำนึกในบุญคุณตอนนี้นางใช้ชีวิตอย่างอิสระกว่าชาติที่แล้วเสียอีก ทว่านางหวงมองด้วยความเสียใจและโทษตัวเองว่าต้องโทษที่แม่ไม่ดีไม่สามารถดูแลเจ้าให้ดีพอจนทำให้เจ้ามีไข้สูงและทำลายสมองถูกเรียกว่าเด็กโง่อยู่ตั้งหลายปี ท่านแม่หลินเว่ยเว่ยทนเห็นน้ำตาไม่ได้จึงรีบกล่าวว่าแต่ข้ารู้สึกว่าท่านแม่และท่านพ่อนพ่องที่สุดในสงครามที่สับสนอนหมานเช่นนั้นหลายคนบ้านแตกสาแหรกขาดครอบครัวแตกแยกกันแต่ท่านกับท่านพ่อยังอุ้มพวกเราพี่น้องได้แม้ลำบากเพียงใดก็ไม่คิดทอดทิ้งพวกเรา หลินเว่ยเว่ยอบไหล่ของนางหวงแล้วกล่าวอย่างซาบซึ้งว่าตอนที่ข้ายังเป็นคนโง่บ้านเราก็ไม่มีอันจะกินแต่ท่านก็ไม่เคยทอดทิ้งข้าการที่ข้ามีมารดาดีเช่นท่านจึงรู้สึกโชคดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะ นางหวงซาบซึ้งจนน้ำตาคลอบุตรสาวคนรองเติบโตและรู้ความแล้วจริงๆทั้งเข้าใจความยากลำบากของพ่อแม่แม้ว่าเหนื่อยยากอีกสักเพียงใดนางก็ยังรู้สึกคุ้มค่า ทว่านางยังมีความเชื่อมั่นในเรื่องการแต่งงานของบุตรสาวที่ต่างออกไปเจ้ารองการแต่งงานเป็นโชคชะตาของผู้หญิงตอนนี้เจ้ารู้ความเพียงนี้มิหนำซ้ำยังมีความสามารถเจ้าต้องเจอคนที่คุ้มค่าจะฝากชีวิตได้แน่นอน ดังนั้นหากชีวิตนี้จะไม่แต่งงานก็อย่าได้เอ่ยมันออกมาอีก หลินเว่ยเว่ยทำหน้ามุ่ยแล้วกล่าวว่าที่ดินข้าก็พอปลูกได้ล่าสัตว์ข้าก็ล่าเป็นผักป่าข้าก็เก็บได้การค้าขายข้าก็ทำเป็นเหตุใดข้าต้องไปหาคนที่ข้าต้องทำอาหารให้เขาทานเสื้อผ้าก็ต้องซักให้หรือพวกนิสัยไม่ดีทุบตีเราบางครั้งด้วยเล่า นางหวงถอนหายใจแล้วพูดว่าผู้หญิงเกิดมาชีวิตก็เป็นเช่นนี้เจ้าลองคิดสิว่าหากเจ้าไม่แต่งงานไม่มีลูกพอแก่ตัวแล้วขยับตัวไม่ไหวข้างกายก็จะไม่มีคนคอยปรนนิบัติเลยสักคน ข้าจะเลี้ยงดูพี่รองตอนแก่ หากลูกชายของข้าในอนาคตไม่กตัญญูต่อพี่รองข้าจะตีขาเขาให้หักไปเลยในหัวของเจ้าหนูน้อยเต็มไปใต้คิดที่ว่าจะหากพี่รองเป็นวัวเป็นม้ารับใช้บุรุษเหล่านั้นและดูแลปรนนิบัติให้เหมือนคุณชายซึ่งไม่พอใจก็หันมาทำร้ายพี่รองได้เช่นนั้นให้นางไม่ต้องแต่งงานเสียยังดีกว่า หลินเว่ยเว่ยจับใบหน้าเล็กๆของเด็กน้อยอย่างหวงแหนแล้วหอมแก้มอ้วนหนึ่งทีน้องสี่ที่ดีของข้าพี่รองไม่ทำให้เจ้าเจ็บตัวเปล่าแน่นอน บุตรสาวคนโตยืนพูดอย่างเจ็บปวดใจอีกฝั่งหนึ่งว่าน้องสี่เจ้าจะเลี้ยงดูแค่พี่รองหรือลืมไปแล้วหรือว่าเจ้ายังมีพี่ใหญ่อีกคน พี่ใหญ่ถ้าพี่ขายไม่ออกข้าก็จะเลี้ยงดูท่านน้องเล็กกล่าวพร้อมหัวเราะคิกคัก พี่สาวคนโตจึงกล่าวด้วยความไม่พอใจผู้ใดขายไม่ออกปากเจ้านี่กล่าวสิ่งดีๆไม่เป็นหรือ กล่าวจบนางก็หันไปถลึงตาใส่หลินเว่ยเว่ยหนึ่งทีหากไม่ใช่เพราะเด็กโง่ที่เป็นภาระคนนี้ข้าจะยังไม่ตัดสินใจเรื่องการแต่งงานจนถึงตอนนี้ได้อย่างไรเจ้าตัวซวยข้าเกลียดเสียจริง หลินเว่ยเว่ยทำสีหน้าไม่รู้เรื่องว่าตนไปล่วงเกินพี่สาวที่ราวกับเม่นซึ่งพร้อมที่จะสะบัดขนได้เช่นไรสับสนยิ่งนักหรืออาจเพราะรอบเดือนมาหรือต่อมไร้ท่อไม่สมดุล ท่านแม่เจ้าคะท่านอย่ากังวลต่อเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเลยไม่แน่ว่าวันหนึ่งลูกสาวของท่านคนนี้อาจขายดีเป็นเทน้ำเท่ามีแม่สื่อแม่ชักมาหามากมายจนธรณีประตูบ้านไม่แห้งเลยได้หลินเว่ยเว่ยยกถังน้ำขึ้นพร้อมจะเดินออกไปข้างนอก นางหวงมองท้องฟ้าแล้วถามว่าใกล้มืดแล้วบนภูเขาไม่ปลอดภัยเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยไปรดน้ำไม่ดีกว่าหรือ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะท่านอย่าลืมสิว่าข้าคือคนที่ฆ่าหมูป่าด้วยมือเปล่ามีควายก็สู้ข้าไม่ได้หลินเว่ยเว่ยฉีกยิ้มเผยให้เห็นฟันที่ขาวจนเอาไปทำเป็นโฆษณายาสีฟันได้ และไม่ต้องกลัวว่าจะพูดเกินจริงเสียด้วยพี่สาวคนโตหัวเราะเยาะอย่างไม่ใส่ใจ หลินเว่ยเว่ยเบื่อทะเลาะกับผู้ที่มีความรู้น้อยกว่า นางจึงถือถังน้ำแล้วเดินออกไปบัดนี้คนที่ทำงานอยู่เหลือไม่กี่คนบริเวณแปลงนาบนภูเขาป่อตกกลางคืนก็ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไรลือกันว่าไม่นานมานี้มีคนของหมู่บ้านข้างๆที่กำลังทำนาอยู่โดนหมูป่าลงจากเขามาฆ่าตายแถบร่องน้ำ10 ลี้ด้านนี้ตอนกลางคืนไม่มีผู้ใดกล้าอยู่ในนาแล้ว ตอนแรกหลินเว่ยเว่ยวิ่งขึ้นลงเขาหลายรอบทำเช่นนี้ไปมาและพอมองลงไปก็ไม่เหลือใครสักคน นางจึงไม่หลบซ่อนอีกต่อไปและเปิดน้ำในมิติน้ำผู้วิญญาณใส่ไรนา นางพบว่าแม้ใส่น้ำลงไปอย่างไรระดับน้ำในบ่อน้ำผู้วิญญาณก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลง ส่วนเจ้าเทาก็ถูกปล่อยออกมาเดินเล่นเจ้าหมาป่าตัวนี้เข้าไปในมิติน้ำผู้วิญญาณได้ไม่ถึงครึ่งวันลักษณะท่าทางก็ไม่เหมือนเดิมแล้วทั้งตัวของมันเต็มไปด้วยกำลังวังชามีท่าทางน่าเกรงขามเดินบนเส้นทางขนาดเล็กของท้องนาราวกับราชาที่กำลังสำรวจอาณาเขตของตน มันเดินเลียนแบบหลินเว่ยเว่ยอยู่เบื้องหลังเมื่อนางเดินขึ้นเขามันก็ขึ้นเขาเมื่อนางลงเขามันก็ลงเขาและขาของมันยังคงกระเพลกเหมือนหมาตัวใหญ่ที่เชื่องมาก ตอนที่หลินเว่ยเว่ยรดน้ำอยู่ก็วางใจให้มันเดินเตร็ดเตร่อยู่ในท้องนาแม้ว่าเจ้าหมาป่าจะขากระเพลกอยู่หนึ่งข้างก็ไม่มีผลต่อความเร็วแม้แต่น้อยในเวลาชั่วพริบตามันก็บุกเข้าไปในแปลงนาของบ้านอื่นแล้วคาบกระต่ายที่ถูกกัดจนคอขาดออกมา จากนั้นก็นำมอบไว้ที่ข้างเท้าของหลินเว่ยเว่ย หลินเว่ยเว่ยลูบศีรษะของมันอย่างชื่นชมไม่เลวนี่เจ้าเก็บเข้ามิติน้ำผู้วิญญาณเพื่อเป็นมื้อเช้าวันพรุ่งนี้ของเจ้าแล้วกัน เจ้าหมาป่าที่ถูกชมแม้สีหน้ายังคงเย่อหยิ่งแต่ก็ขยันมากกว่าเดิมไม่นานก็คาบกบออกมาอีกหนึ่งตัวสักพักก็คาบหนูมาอีกตัวเรียกว่าล่าได้ไม่เลวเลย ในที่สุดหลินเว่ยเว่ยก็รดน้ำในนาทั้งสามหมู่เสร็จ นางเพิ่งจะพบว่าเจ้าหมาป่ามิได้คาบของที่มันหาเจอมาให้นานแล้ว นางจึงยืดตัวขึ้นพลางมองไปยังพื้นที่มืดมิดทว่ามองไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าเทา เจ้าสัตว์ป่าเลี้ยงไม่เชื่องตัวนี้หรือว่ามันกลับเข้าป่าไปแล้วขาหน้าของมันยังไม่หายดีแม้สามารถล่าสัตว์เองได้แต่หากเจอเข้ากับศัตรูตามธรรมชาติก็มีแต่จะเสียเปรียบเอา